สวัสดีค่ะ ยายจอยสวีเดนจ้า สิให้เบิ่งอันนี้เด้อจ้าเด้อ พุ่น <laughs> สายฟ้าวันนี้ อุ้ย อากาศเย็น อากาศเย็นไหมคะ เบิ่งเบิ่งเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เป็นอันนี้หมดแล้ว เบิ่ง อากาศเย็นหลาย มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งบนยอดหญ้า เกล็ดน้ำแข็งอยู่ยอดหญ้าแล้วค่ะ บนหนาว หนาวแล้ว หนาวแล้วค่ะ พุ่น มันกินเกล็ดน้ำแข็งแม่จ้า พุ่นแม่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันเปิดประเทศแล้ว กะการบินกะบินว่อนอยู่เทิงฟ้าพุ่นค่ะ พุ่น ไปแต่เช้าพุ่น มีสายการบินใดบุไปพุ่น เด้อ พระจันทร์ก็ยังบ่ทันลง <laughs> พระจันทร์ยังบ่ทันลงอยู่จ้า หนาว โอ้ย หนาวพุ่นน่ะ ขาวเต็มยอดหญ้า บ่แม่นหยังเดะค่ะนั่นน่ะ สเนอ เกล็ดน้ำแข็งจ้า พุ่น ขาวเต็มยอดหญ้าอยู่ สิเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆค่ะ พุ่น เต็มยอดหญ้าอยู่ มื้อนี้ก็ว่าสิมีแดด มันสิมีบ่แดด หนาวเย็น ควันออกนี่แล้วเด้จ้า ต้นไม้นี่ก็ ต้นไม้มันก็ยืนต้นอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ยืนต้นอยู่จั่งซี้ล่ะ จนว่าหมดหนาว หมดหนาวแล้วมันก็จั่งสิมีใบขึ้นนะ จั่งสิมีใบขึ้นมา หนาวหม่องบ่มีใบ มีแต่ต้นสนค่ะ ที่มีใบ นี่ ต้นสนแบบนี้ ใบเขียว อันนั้นเป็นต้นไม้อมตะดอก บ่ปลงบ่ปัดจักเทื่อ หมู่นี้มันสลัดใบออกหมดแล้วมันปลง เบิ่งทางเครื่องบินอีกเด้อค่ะ พุ้น เอ้ย ไปประเทศใดบุเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลา2 โมงกว่าค่ะ 2 โมงกว่า เบิ่งพู้น ขาวจูนพูน เกล็ดน้ำแข็งบนยอดหญ้า ทางเบื้องหลังบ้าน ส่องเห็นเรือนคนหมด ใบไม้บ่มี ใบไม้บ่มี เบิ่งต้นหมากโยกุบะยายจ่อย เบิ่งมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดแล้ว น้ำแข็งที่นั่นค่ะ น้ำแข็งอยู่บนใบไม้ บนใบหมากโยกุบะ มันก็สิยุบลงจั่งซี้ล่ะค่ะ มันยุบลง เดี๋ยวมันก็นั่น เดี๋ยวมันก็ ปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีก หนาวแฮงเอ้ย ยายจ่อยหนาว เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว อันนี้ผักเสี้ยนก็เกิดอยู่ ผักเสี้ยน เบิ่งต้นผักชีต้นเดียวมันยังมาเกิดอยู่ มันอยากเกิดเนาะ หนาวปานใดก็เกิดอยู่ อันนี้มันต้นหมากยูกุบะ ต้นหมากยูกุบะ ยายจ่อยบ่ปลูก ยายจ่อยก็สิปล่อยมันจั่งซี้ล่ะจ้ะ หนาว เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางเครื่องบิน โอ้ ให้เบิ่งอีก ฟ้าแจ่มใส ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น ดวงอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้นจ้า ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น หม่องหั้นก็เป็นฮอย เป็นทางอยู่ นั่นนั่นนั่น เป็นทาง ทางเครื่องบินคือกันล่ะนั่นน่ะ เป็นทางยาวมาพี้ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น เอ้ย หนาว แฮ่งดวงอาทิตย์สิขึ้นก็แฮ่งหนาว แฮ่งเย็นจ้า อากาศเย็น หนาว เป็นทางยาวไปพู้น ข้ามหลังคาบ้านไปพู้น ทางพี้ก็มีอีกเส้นหนึ่ง มันแล่นแต่เช้าๆ พู้นค่ะ แต่ตี 3 ตี 4 พู้น มันหึงหนาว ยายจอยออกมาถ่ายบ่ได้ หนาว ออกมาถ่ายบ่ได้ หนาวมาก หนาวมาก เป็นน้ำอยู่นำต้นไม้นี่แข็ง เป็นน้ำแข็งอยู่ต้นไม้ไหมคะ นี่ไหม เกล็ดน้ำแข็งเด้นั่น เกล็ดน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งอยู่บนยอดหญ้า อยู่บนยอดไม้ เด้อ โอเคเด้อจ้าเด้อ ลงส่ำนี้กันเด้อจ้า พอหอมปากหอมคอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายอากาศยามเช้า หนาวๆ ให้พี่น้องเบิ่ง มันก็มี มันหนาวหลายก็เลยออกมาเบิ่งค่ะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่บนยอดหญ้ายอดไม้ บนยอดไม้ เกล็ดน้ำแข็ง บนยอดหญ้า เบิ่งบนยอดหญ้า โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายจอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ